สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เหนือฟ้ายังมีฟ้า คนสองราศีนี้ ทรัพย์นิรมิต คลิปนี้นะคะ มาว่ากันด้วยเรื่องราวของคนสองราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งมหามงคลฤกษ์ มีเกณฑ์ว่าสู้แล้วจะรวยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสองราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงมหามงคลฤกษ์สำหรับพวกท่านเองนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ พอตั้งแต่ราหูย้ายไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ราหูนั้นเป็นเงาของโลก ต้องโฉลกว่าใครไหว้แล้วจะรวย ให้หาเวลาไปไหว้ไว้ก่อนจะเป็นมหามงคลค่ะ ชาวราศีกรกฎมีดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนกัมมะ คือการงานเป็นราชาโชค ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ในภพพันธุ เป็นอัมพุเกณฑ์ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เป็นมหามงคลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวราศีกรกฎนะคะ กอบโกยเอาไว้ให้ได้มากๆเลยค่ะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่อีกหนึ่งราศีที่เป็นมหามงคลฤกษ์สำหรับท่านในช่วงนี้อีกราศีก็คือ ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีตุล ดาวอังคารแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งปราชญ์แต่เป็นเอกนรเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์ เกณฑ์ที่จะทำให้คนที่เกิดลัคนาราศีตุล มีสตินึกรู้ รู้จักซิกเซนว่า สู้แล้วจะดี ลุย สู้ แล้วจะรวย สำเร็จทุกประการ รู้ว่าเป็นแนวทาง แล้วมีความหวัง มีกำลังใจ รับรองว่าไปได้สวยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสองราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้ทรัพย์นิรมิตให้แก่ท่านแล้วนะคะ กอบโกยให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ